รอแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเขาเอามาเลขอะไรเอ่ยเอาชิ้นส่วนปืนไปก่อน
อ่าหกหกหนึ่งครับ พี่ชายมีพร้อมตีกี่ชุดในปืน
ห้าชุดครับ
สองล้านเลยเหรอ
ล้านแปดเงินแดงเจ็ดแสนครับ
อ๋อได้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 น่าจะเงินได้อะไรบ้างครับเนี่ยเงินเขียวล้านแปด
ปูนพันสี่ครับ
โอ้โห
เอาไวเบเนียมหกสิบเอ็ด ชุดตีอาวุธสามร้อยสามร้อยสิบสาม
โอ้ยได้คนเยอะเลย เจ็ดพันนะ
อ่าแค่หกพันสองครับเพราะว่ามีคนคนในแก๊งสอบไปด้วยเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเติมใหม่
โคตรคุ้มเลยเฮีย
แล้วก็ของของกล่อง เงินได้ล้านแปดครับ
อันนี้อันนี้อันนี้พวกของพวกของมันในตัวไหม
ของไม่ได้พกมาครับเก็บหมดแล้ว
หรือว่าเก็บหมดแล้ว อ๋อขอดูหน่อย
น้ำหนักเกือบหมื่นอ่ะ
เฮียโคตรเยอะเลยสับ
ผมเปิดผมเปิดไปดูการ์ตูนไปก็แบบท้อไม่ไหวแล้วเปิดมาโคไว้อ่ะ ผมผมเคยเปิดแบบทีละลูกอ่ะที่แบบบางกรวยเซิร์ฟนู้นเซิร์ฟนี้อ่ะหกพันลูกแล้วสามสี่วันอ่ะ
ป้าป้าเปรมไม่อยู่เหรอครับ โอเคครับ ฝากบอกป้าว่าจริงเอารถมาคืนนะครับ ขอบคุณค่ะ
ดูไอ้เปรมน่ารักจริงเลย
พี่บิลลี่เลยครับเดี๋ยวผมเก็บเงินให้ เอาเลย ใช่ใช่ใช่ ผมขอซื้อกันเดเนียมด้วยได้ไหมอ่ะ เออกันเดเนียมอ่ะ ไม่เงินไม่พออ่ะสภาเขาไม่น่าจะให้กู้มั้ง
โทษทีลืมไมค์ อ๋อสภาไม่ให้พูดเหรอ
ซื้อร้อยกล่องเขาลดไหมล่ะครับ
อะไรนะ
ร้อยกล่องเขาลดไหมหรือว่าราคา
ลดสิลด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 
เหลือเท่าไหร่อะครับ
จากมันกล่องละหมื่นสองป่ะเขาขายอ่ะถ้าเกิดว่าร้อยกล่องก็เหลือหมื่นหนึ่ง
หมื่น กล่องกล่องละหมื่นไม่ใช่เหรอครับตอนนี้
อ่ะ
กองละหมื่นกองละหมื่นถ้าถ้าซื้อถ้าซื้อร้อยกล่องเออเหลือเก้าพัน
ตอนแรกตอนแรกขึ้นไปหมื่นสองไม่ใช่เหรอ แล้วเก้าพันเออไม่ตอนแรกมันขึ้นไปหมื่นสองไม่ใช่เหรอ
ตามตาม แต่แต่ร้อยร้อยร้อยกล่องนี้ได้แน่ๆใช่ไหมกันดาเนียมอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
คิดว่าได้ชัวร์ครับห้าอัน
ผมซื้อลูกพี่ดีกว่า ตังค์ไม่พออะ
ไม่รู้ว่ามีไหมอะดิ
ลองถามให้หน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับแป๊บนึงอ่าโทรศัพท์ใช้ไม่ได้อีกเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับไฟมันดับ อืม แต่เงินล้านแปดนี่ก็เยอะนะบางว่าปะ
ไม่เงินมันเงินดูไม่เยอะ เยอะเงินเขียวถ้าเงินเขียวเยอะดิเยอะดิร้านแม่เยอะ
อืม เออ
ได้ได้ปูนอีกพันสี่ใช่ไหม
โหตีเป็นเงินเดี๋ยวคูณแปดร้อยดิ
โอ้โห
ใช่ครับ
พันสี่แล้วมีกล่องเตรียมอาวุธอีกสามร้อยชุด
สามล้านแล้วน่ะ
ถ้ากลับได้อาวุธสองชิ้น
สามร้อยชุดอะ
ถูกปะ ได้ได้ปากฉลามสองอันเลยนะ
ถ้าเติมอีกนี่ผมว่าทันเฟสแล้วเนี่ยทำไปเล่นไป
แต่คนอื่นคนอื่นคนอื่นน่าจะไม่ทันนะไม่เป็นไรครับเล่นเล่นกดดักหนึ่งไป
อืม
คนในแก๊งอ่ะ
แต่ถ้าเกิดโผล่มานะแบบเพิ่งโผล่มาแล้วมีปืนเลยผมว่าแก๊งอื่นน่าจะผวาอยู่อะเอาจริงๆอะ
ใช่ใช่คืออยากจะก็อยากมีมาป้องกันนิดนึงอ่ะแบบเผื่อมันเกิดเรื่องขึ้นไง
อืมอืม ถ้างั้นเอางี้เดี๋ยวซื้อไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวกันดันเนียมถามคนอื่นให้โอเคไหมครับ
ได้ครับ
เพราะว่าตัวผมมันไม่มีเพราะว่าคนในแก๊งเอาไปหมดแล้ว
อืมลองถามลองถามพี่เฉินให้ได้ไหมอ่ะ
โทรศัพท์มันใช้ไม่ได้อะสิตอนนี้
อ๋อ
เอ้ยเดี๋ยวผมลองโทรถามแฟนผมให้แฟนผมน่าจะมีนะแป๊บนึงเดี๋ยวลองลองโทรศัพท์ใช้ได้ก่อน
ได้ครับ
ฮัลโหลคุณ
ฮะ
คุณมีกันดาเนียมสักห้าอันขายปะ
ซันมันขะมันไม่เอาอันเท่าไหร่คะ
อยากขายเท่าไหร่ครับ
ก็ไม่รู้ราคา
มันก็ขายกันห้าหมื่นไอ้เบอร์
อันละเหรอ
ใช่เอาละ โอ้ไอ้เฮียเอ้ย รอแป๊บนึงครับ
ครับ
ไประดับอีกแล้ว
นะกลับ ไฮโซน้ำแบบ
ที่เป็นมากับหญิงด้วยเหรอ บังดูดิ บัง
ฮะ
ไอเป็นมากับหญิงเว้ย นั่นน่ะ
โพนี่ไง
อ้าวเหรอ
เออ
เขาออกกันแล้วเหรอสรุป
โอ้เขาคู่กันแล้วโพนี่ชอบผู้หญิงผู้ชายหัวโล้นดิ
สันจุ๊บเหม่งเหรอ
เออ
พี่ชายใส่หมวกชื่ออะไรครับ
ที่บางเทนครับ
อ๋อ
เมื่อไหร่เออใช่แล้วใช่แล้วอันนั้น แต่พี่ก็ไม่พูดเลยเออ
ไม่รู้เพิ่งหยิบเอง
ฮัลโหลที่รัก
ว่าไงคนรวย
มีมีมีขายกันนะเนี่ยไหม
คนรวยรับเฟืองเท่าไหร่คะ
ก็นั่นแหละที่คุยไปไง
อันละห้าหมื่นหรอ
ใช่
อุ้ยมีค่ะงั้นมี
ห้าอันมีใช่ปะเดี๋ยวไปเอา
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
ได้ค่ะ
เขาขายอันละเขาขายอันละเจ็ดหมื่นครับ
เจ็ดหมื่นเลยเหรอ
ใช่ไหวไหมอะ
เท่าไหร่ละห้าหมื่นห้าอันใช่ไหม
ห้าอันใช่สามแสนห้าครับ
ได้มากัดฟันไปเลยแล้วกัน
อย่า ถ้างั้นบวกกับค่าปืนสองล้านสี่ก็เป็นสองล้านเจ็ดห้าหมื่นครับ
มาพี่ชายมาหน้าตู้พาผมไปตู้หน่อยสิ
นี่นี่ตรงนี้เลยในบ้านเลย
สวัสดีจ้า
พี่ชายห้าหมื่นลดได้ไหมอ่ะ
ครับ อะไรนะ
ไอเศษห้าหมื่นลดให้ผมได้ไหมอ่ะ
ห้าหมื่นอ่ะได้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 
เป็นสองเจ็ดถ้วนนะ
ครับสองเจ็ดถ้วน เก้าเจ็ดสามครับ
พี่ชายเลขอะไรครับ
สองเจ็ดอ่าเก้าเจ็ดสามครับ
เก้าเจ็ดสามนะ
อ่ะกูถามหยุดกูให้มึงหยุดไอ้บัง มึงขึ้นเสียงกับใคร มึงตอบดิมึงขึ้นเสียงกับใคร
ขอโทษเพื่อน
โอเคขอโทษถือว่าจบ
เรียบร้อยแล้วครับ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเอานี่ไปถือก่อนเอาส่วนที่ส่วนปืนก่อน ฮัลโหลจะให้ไปเอาหรือว่าจะเอามาให้
เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงนะ
เอาเอาเลยได้ไหมครับคือเขาจ่ายเงินเขาไปแล้วเนี่ยเขาจะเอาเงินไปให้เนี่ย
อ่ะได้เดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวกำลังไปไงก็ต้องก็ต้องเดินทางเปล่า
อัน อ๋อมาจะมาไม่ก็ ก็ไม่ก็ถามก็ถามว่าจะมาหรือจะไปไงจะให้ไปไงก็ไม่ตอบเออ
โอ้
โอเคครับรอนี่
คนรวยเหรอรวยเหรอรวยเป็นปกติเหรอ
นิดนึงนิดนึง
มีแบ่งเปล่า
เออมาแค่นี้ก่อนเร็วรีบมา
ไอ้วิลลี่
ตั้งแต่เขาอยู่สภารักแม่เงินเขาจ่ายเลยอ่ะ
วิลลี่
ทำไมจะมันจะก็มีให้บ้างถูกปะล่ะ
ไม่ไม่ให้เลยเป็นเงินหนาไม่ให้สักบาทเดียว
ให้ให้หมดแหละ
ไม่ไม่ได้ให้เลย
อ่ะรีบมาที่บ้านเร็วๆเขารออยู่ครับ
เออ
ว่าไงพี่
คิปเปอร์นะ ไอ้กันเนี่ยมึงห้าหมื่นเองพี่เหรอ
เออไอ้ว่ารู้กันแค่นั้นละ เราแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเขาเอามาเลขอะไรเอ่ยเอาชิ้นส่วนปืนไปก่อน
อ่าหกหกหนึ่งครับ พี่ชายมีพร้อมตีกี่ชุดในปืน
ห้าชุดครับ
อ๋อไอ้ตู้เซฟนี่มันรวมกันทุกคนไหมครับหรือว่าของใครของมัน
ของใครของมันครับแต่ว่าที่นี่คนอื่นใช้ไม่ได้นะมันต้องมีกุญแจนะ
อ๋อ ครับ
แรงแรงหนึ่งก่อน จริงๆไม่อยากให้ถืออย่างนี้นานนะจะบอกให้ไปเก็บก่อนแต่ว่าเราแป๊บนึงก็ได้ครับไม่เป็นไรอยู่ในบ้านผมไม่เป็นไรหรอก
พี่ชายว่าว่าทีเฟสนี้ใครได้ที่สอง
โอ้ไม่ไม่ถามว่าใครได้ได้ที่หนึ่งเหรอ
พี่ได้ที่หนึ่งอยู่แล้วอ่ะ
โอ้โหทรัพยเฟสนี้ทรัพยากรพวกผมไม่เยอะขนาดนั้นครับ
อ๋อ ได้ข่าวว่าสั่ง painkiller ไปเป็นพัน
บ้าข่าวไหนแก๊งอื่นหรือเปล่า
ผม ผมผมก็อยู่ข้างพี่ตอนพี่บอกว่าสั่งซื้ออ่ะ
เออว่ะ รั่วไอ้สัส <sighs>
สวัสดีครับมาแล้ว
กูเสียวเรียนกูพูดไว้สัตว์ มาข้างนอกครับมาตู้เลยเทม
เงินเหรอ
ใช่ค่ะได้กลิ่นเงิน
เลขเก้าเจ็ดสามที่รักเลขอะไร
หนึ่งศูนย์สาม
เก้าเจ็ดสามครับ
อุ้ยให้ง่ายแปลกๆนะ แปลกมนุษย์
เอเองไว้ก่อน เองอะเองจะเอาอีกใช่ไหมคือตอนเนี้ย
น่าน่าน่าจะ
ไอ้ส สกรูอ่ะคือไม่เดี๋ยวอธิบายให้ฟังก่อนคือสกรูอ่ะมันยังไม่ได้ตีแต่ถ้าเกิดถามว่าพร้อมขึ้นก็พร้อมขึ้นเลยอ่ะสิบชุด
น่า อ๋อผมน่าน่าจะเอาหนึ่งก่อนครับเพราะว่าคนอื่นน่าจะยังไม่พอ
แต่คือมันก็ต้องไปเสี่ยงดวงอีกไง โอเคไม่จะบอกไว้ก่อนไงว่าเออยังไม่ได้ตีถ้าเกิดจะถ้าเกิดจะเอาบอกจะไปตีให้อะไรอย่างนี้
ครับได้ถ้าผมได้แต่ผมแจ้งล่วงหน้าไปแล้วกันพอดีถามเผื่อคนในแก๊งไง
โอเคครับ ได้ครับไม่มีปัญหาเลขอะไรเอ่ย
หกหกหนึ่งครับ
อ่ะรีบไปเก็บนะเดี๋ยว
พี่ชายผมขอซื้อ painkiller ต่อนึงได้ไหมจะตายแล้วอ่ะ
<laughs> ซื้ออันหนึ่งเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มีป่ะบางมีป่ะ
ดู
บางมีไหม painkiller เพราะว่าตอนเนี้ยเขารวมมาที่ใช่เพราะว่าพวกผมมารวมมาที่ตู้พี่เฉินไว้เล่นเฟสครับเพราะว่าพวกผมเป็นมี
หมดหมดเลยไม่มีวะ
อ๋อ
อะไรอยู่ในตู้ตัวเองชอบเอาไปเล่นไง
มีอยู่อันนึงเอาไหม
เอาครับจะตายเหรอครับ
ไม่นอนโรงพยาบาลเหรอ
เออไม่ไปนอนโรงพยาบาลก่อน
ที่ ที่เจ็ดไปมันนานอ่ะ
โอ้
โอ้โห
ย
กระเป๋าอะไรครับ
หกหกหนึ่งครับ
เอาไปเลยผมให้ไม่เป็นไร
ครับ ครับคุณซัน อ้าวอยู่กับคุณบิลลี่เหรอครับ โอเคครับโอเคครับ
ว้าว
รีบไปซะ
ขายเท่าไหร่อะอยากรู้ด้วยอะ
ขอบคุณครับพี่ชาย
ปืนน่ะเหรอ
เท่าไหร่อะเท่าไหร่อะเท่าไหร่อะใช่ใช่อยากรู้
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
เฮ้ยแต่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 คนเนี้ยแบบรวยรวยมากเลยนะรวยปกตินะแต่ว่า
รวยมากเลยนะ เออไม่ไม่ไม่เขาเปิดกาชาเขาบอก
ใช่ฉันไปฉันพอดีมันมีน้องที่เคยมาด้วยกันน่ะจากประเทศเก่าอะมันบอกว่าที่เก่าเปิดไม่ถึงกี่เดือนไม่รู้ซื้อไปเยอะมาก
ใช่ใช่ใช่
ไอ้แสงมาบอกแสงรู้จักอยู่
อืม อืม
บอกโอเคนะโอเคเพราะว่า มีเป็น new player เลยมันมาขึ้นแก๊งอ่ะ
อ่าอ่าเข้าใจ
อืม
บางดิสอะไรกูวะเนี่ย
มีกิฟต์บาเรลแล้วก็ไอ้สไลเดอร์ครับ มันใช้แค่สาม
บิลลี่มึงบอกชิ้นส่วนเขาดิ
ใช้แค่สามชิ้นใช่ไหมครับชิ้นส่วน
อ่าต้องไปตีสองร้อยชุดใช่ไหมขึ้นเป็นเฟรม
อ๋อครับ
ครับแล้วจะมีสปริงที่ใช้เอ่อไวเบเนียมกับเหรียญทองเหรียญเงินอย่างละห้าสิบอันนั้นสองอันเนี้ยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ทีเนี้ย
ครับ
มันจะมีชิ้นส่วนอีกสามชิ้นครับที่ต้องไปประกอบแต่ว่าใช้แค่ทองเพชรแล้วก็เหล็กแค่นั้น
ครับ
ครับประกอบสามชิ้นแล้วก็ขึ้นปืนได้เลยครับเงินหนึ่งแสนขึ้นปืนได้เลย
โอเคครับ
เราไปดูก่อนว่าที่โต๊ะอะขาดเราขาดอะไรมันจะต้องใช้ทั้งหมดแปดชิ้นเอาง่ายๆเรามีแล้วสามชิ้นแต่ว่าสามชิ้นเนี้ยคือมันต้องมาจากงานบ้านไง
ได้ครับ ได้ โอเคครับ โอเคครับ
ครับผมประมาณนี้รีบไปเก็บก่อนก็ได้ครับอย่าไปถือในตัวนั้น
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับ ไปซะ
ชุดชุดเท่าไหร่อะชุดเท่าไหร่อะชุดเท่าไหร่
ดิหนึ่งแปดหนึ่ง
ชุดเท่าไหร่
แล้วหนึ่ง
ชุดชุดเท่าไหร่
รอเทอริสโมสีทองขับออกไปก่อน
ป๋าชุดเท่าไหร่คะป๋า
เรียบร้อยเขาเอาไปแล้ววิปเปอร์ดิวิปเปอร์
วิปเปอร์อยู่วิปเปอร์อยู่อยากรู้เฉย
ฟ้าอะไรล้านหนึ่ง
เอ้ยเองพูดไปเท่าไหร่เองพูดเอาเท่านั้นแหละ
โอเคห้าแสน
หนึ่งล้านไอสัตว์พูดไปตอนแรก
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
<laughs> อ๋อ อ๋อ
สามเซตสามเซตพร้อมกันดาเนียมเหรอ
ใช่
กูดูดูทรงแล้วไอ้แก๊งเนี้ยแม่งซื้อเรื่อยๆแน่วะ
เท่าไหร่
เออผมว่าซื้อจริงเว้ยคือเนี่ยแฟนผมบอกว่าน้องมันอะรู้จักพวกนี้
ใช่แสงบอกว่าที่ประเทศเก่าเติมไปเป็นล้าน
น้องในสภา